สวัสดีครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับซุมซุมนะครับ และวันนี้ครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่น ที่ผู้หญิงถูกใจสิ่งนี้ครับผมฮะผู้ชายก็รู้จักครับผมฮะ ของเล่นตัวนี้จะเป็นไป จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก pop it ครับผมฮะ เป็นป๊อป เป็นของเล่นที่ผู้หญิงหลายๆคนน่าจะเล่นกันครับผมฮะรวมถึงรวมถึงผมด้วย <laughs> น้องผมก็ชอบเล่นครับผมฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิว pop it pop it ที่ผมมีครับผมฮะ ก็จะมีหลายแบบเลยครับผมแต่ผมมีแค่แบบนี้มาครับผมฮะเพราะว่าผมผมไม่อยากเหมาเออ pop it เยอะเกินไปอะนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายแรกกันเลยนะครับเริ่มจากลายลายที่ทำอันแรกเลยครับผมไปดูกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลายแรกกันเลยลาย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลายแรกกันเลยลายลายแรกนี้ก็จะเป็น ลายแรกนี้ก็จะเป็นลายสี่เหลี่ยมนะอันนี้เป็นลายที่คนทำ pop it ทำมาเป็นอันแรกเลย ผมว่า ก็ตัวทรงสี่เหลี่ยมก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีปุ่มเยอะหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันเลยลูกเล่นก็ กดปุ่มกันสนุกสนานเลย นี่ก็กดปุ่มตรงนี้นะ ปุ๊บปุ๊บด้านนี้สนุกกว่า เห็นดูด้านนี้สนุกกว่าตั้งเยอะเลย กดปุ๊บไปเลยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้กดสนุกหน่อยแล้วก็สามารถรูดได้ด้วยนะ ดูนะ นี่ รูดหมดเลย ด้านต่อไปต้องสนุกกว่านี้แน่นอน ซึ่งด้านนี้ก็ไม่สนุกครับผมมันแบบทุก แบบดู ดูไม่ค่อยสนุกครับผม โอเคครับผมอย่าเพิ่งเล่นมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลายที่สองกันเลยลายที่สองนี้ก็จะเป็น เอ่อลายมิกกี้เมาส์นะ ได้กลิ่นเหมือนหมูกระทะเลยเมื่อกี้ ก็จะเป็นลายมิกกี้เมาส์นะตัวนี้ หัวมิกกี้เมาส์ คนทำต้องเป็นหัวมิกกี้เมาส์นี่ ก็ลูกเล่น เหมือนกันกับอันแรกเลยเหมือนกันทุกอันนะก็กดปุ่ม นี่ กดสนุกเลยนะ เมื่อกี้ผมเงียบไป เพราะกดเพลิน โอเคครับผมอย่าเพิ่งเล่นมากครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายที่สามกันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลายที่สามกันเลยลายที่สามนี้ก็จะเป็นลายหัวยูนิคอร์นนะ เป็นม้าที่ทุกคนรู้จักสำหรับผู้หญิงผู้ชายไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับผมแต่ผู้หญิงถูกใจยูนิคอร์น ตั้งแต่เด็ก ก็จะเป็นรูปหัวยูนิคอร์นนะตัวนี้ ก็ลูกเล่นเหมือนกันนะแต่อันนี้ มันน้อยไปหน่อย เป็นรูปหัวเออยูนิคอร์นนะ ด้านแต่ละอันมันจะกดสนุกไม่เหมือนกันครับผม ก็เกมนี้แบบ ถ้าใครกดคนสุดท้ายแปลว่าคนนั้นแพ้นะ ใครรู้จักก็ อืม โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูลายต่อไปกันเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูลายที่สี่กันเลยลายที่สี่นี้ก็จะเป็นลายเฟรนช์ฟรายนะแบบเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลล์อ่ะ ก็จะลงสีเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยนะอันนี้เหมือน แบบแบบตรงตรงอาหาร ตรงแท่งๆอ่ะก็จะเป็นสีเหลืองตรงถุงก็จะเป็นสีแดง นี่ก็ลูกเล่นเหมือนกันนะ ลูกเล่นเหมือนกันทุกตัวไม่มี ไม่มีอันไหนที่จะไม่เหมือนกันเลย ก็เป็นลายเฟรนช์ฟรายนะตัวนี้ พูดขึ้นมาเดี๋ยวจะเดี๋ยวให้แม่พาให้แม่พาไปซื้อเฟรนช์ฟรายมากิน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายที่ห้ากันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลายที่ห้ากันเลยลายที่ห้านี่ก็จะเป็นลายที่ผมชอบผมนั่นก็คือลายไดโนเสาร์นะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นลายแบบไดโนเสาร์คอยาวอะไรประมาณนั้นครับผมแต่ว่าพอมาดูลักษณะมันจริงๆมันเป็นแบบ pop it เออ T-Rex ครับผมลาย T-Rex ก็มีปุ่มสิบเก้าอันนะตัวนี้ผมนับได้แล้ว ตอนอันอื่นผมไม่นับนะมันเยอะเกินไป ก็กดเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าตัวนี้มีอะไรที่มันน่าเสียดายครับผมเพราะว่า ปุ่มตรงนี้มันขาดครับผมไม้นิ้วผมโผล่เลยเห็นไหม ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ยังกดได้อยู่นะก็ยังไม่ชำรุดเท่าไหร่ นี่อันนี้ด้านนี้สนุกกว่าทุกด้านนี้สนุกทุกอันเลย ไดโนเสาร์ T-Rex โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลายต่อไปกันเลยอันนี้ลายเป็นเป็นลายที่ผมชอบที่สุดเลยครับผมฮะ นี่ก็คือลายเออกอซิลล่านะทีนี้น่าจะเป็นกอซิลล่าเออกอซิลล่า Legendary นะเพราะว่าดูจากครีบแล้วก็ดูจากลักษณะมัน นี่ตัวประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย เป็น pop it ก็ซิล่าก็จะทำแบบ มีก็ซิล่า ก็จะมีก็ซิล่าหลายสีเลยนะ แต่ผมเอาแบบสีนี่มาเพราะสีนี้มันเท่ดี ก็กดเหมือนกันนะ กดเหมือนกัน อันนี้กดตามเรียงกดเรียงตามลักษณะเลย อุ๊ย อุ๊ย แต่ละอัน อันนี้ด้านนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเรา โอเค โอเคนี่ก่อน นี่ ด้านนี้สนุกกว่า โอเคครับผม ลายก็อดซิลล่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูลายสุดท้ายกันเลยลายสุดท้ายนี่ก็จะใหญ่กว่าตัวอื่นเลยครับผมนะใหญ่กว่าก็อดซิลล่าอีกครับผม อันนี้ก็จะเป็นลายแบบ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะ ที่จริงมันมีลูกเต๋าด้วยนะ เอามาเอาไว้ทอยตรงนี้แต่ว่าลูกเต๋าหาย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สี rainbow นะ มันจะมีสี rainbow เกือบทุกอันเลย ยกเว้น ยกเว้นรูปสี่เหลี่ยมกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็ก็อดซิลล่านะ ตัวนี้จะเป็นสี rainbow ทั้งหมดเลยสี นี่ ก็กดเหมือนกันนะ ปุ่มใหญ่ อันนี้ก็จะแปลกแตกต่างจากอันอื่นตรงที่ว่ามันจะมีปุ่มใหญ่ให้กดด้วย เออ สบายเหลือเกิน เออ เออ สบายเหลือเกิน นี่ อันนี้กดสบายนะ โอ้ อันนี้สบายกว่าอันนี้ สบายกว่าตั้งเยอะเลย นี่ pop it ยักษ์ตัวนี้เป็น pop it ยักษ์นะ สามารถ สามารถพับเก็บได้นะ พับพับอย่างนี้ได้ นี่ แล้วก็สามารถม้วน ม้วนเป็นกระดาษได้นะ ม้วนเหมือนกระดาษเลยดูนะ นี่ โอ๊ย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  นี่ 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 ม้วนกลับได้ นี่อ๋อ กลับมาเด้งเหมือนเดิม <laughs> ผมชอบตอนที่มันเด้งกลับนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ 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 ออกมาแล้วครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูรวมกันเลยนะครับ โอเคครับผมนี่ก็คือของเล่น pop it ที่ผู้หญิงถูกใจสิ่งนี้ครับผมฮะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เอาเฟรนช์ฟรายไปกดหน่อยนะ สบายจริงๆโอ๊ะกล้องตก